เหี้ย
ไอ้ไอ้เดียมากระสาวอ่ะไอ้เหี้ย มากระสาวอ่ะไอ้สัส
<laughs> ภาษาวมาเก็บเหล็กไอ้เหี้ย
กูจะรั่ว
ทุกคนตอนนี้อยากกินบาร์บีคิวกันหมดอ่ะ
เรื่องหมอเฮเซล บาร์บีคิวตอนนี้บาร์บีคิวกำลังย่างอยู่ <laughs> บาร์บีคิวยังไม่สุก เราขับผ่านหน้าบ้านมันดิ เหลือกี่นาทีวะหกนาที
โอ้ทีเหลือเหลือเหลือ
ไหนบาร์บีคิวอะ
ไหนว่ามันจะอร่อยไหมว่าบาร์บีคิวตัวเนี้ย
ย่างอยู่ย่างอยู่ มดงานอะฟาร์มเบิ้มอะ ใช่ป่ะบ้านบาร์บีคิวป่ะ
ใช่ผมวะ
ใช่อันเนี้ยมา
ใช่ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละโลโก้มัน หมูนุ่มยังวะบาร์บีคิวกูเนี่ย้นุ่มยังวะ
โอ วันนี้ขอพักไปแอบไม่ไหว
<laughs> แม่งมาอยู่บ้านสักตัวไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งไปหาเก็บลงเก็บเหล็กอยู่น่ะ
<laughs> ไหนกูดูดีที่โพเล็กมีป่ะ เหม็นสาบเหล็กไว้เหี้ย อย่างเงี้ยนะ
อุ้ยมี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 นั่นไง เหี้ยเอ้ย
ไอ้ ไอ้เดียมากระสาวอ่ะไอ้เหี้ย มากระสาวอ่ะไอ้สัส
ภาษาวมาเก็บเหล็กไอ้เหี้ย
กูจะรั่ว ขับรถประมูลมาสามมาเก็บเหล็กไอ้เหี้ย
เฮ้ยสงสารสงสารสาวไอ้เหี้ยมือต้องมาบาดเหล็กเนี่ย
ไอ้เหี้ยขับรถประมูลมาโพเหล็กกูจะรั่ว
<laughs> แล้วบอกของเหลือของเหลือ
ของกูอยากหมดว่ะของกูอยากหมด พอจบจริงๆแม่งหมดทุกลายเลยเหี้ย
จริงๆนั่งโพเหล็กอยู่นี่หว่า
อย่าว่าแต่มันเลยเราด้วย
<laughs> ตามหาที่บ้านไม่เจอต้องตามหาที่งานวนอ่ะ
มันรู้ไหมนะชะตามันกำลังจะขาด
<laughs> เรากำลังหมักมันอยู่พี่แบบกินแบบนุ่มๆอ่ะละลายในปากอ่ะ
บาร์บีคิวเราเราเนี้ยย่างย่างสามวันเอ้ยไม่ใช่หมักสามวันย่างสองวันสักวันที่วันที่หกกิน
<laughs>
ใครเห็นไม่มีใครเห็น
นุ่มว่ะแบบกินแบบนุ่ม
โอ้โห โทษครับโทษครับ ไอ้เหี้ยใครเจ้าตำรวจถามมันน่ะ
<laughs>
อืมไหนวะไอ้ตรงตู้ปลาอยู่แถวไหนวะ
รู้เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาให้
อ๋ออยู่ตรงทีซีใช่ไหม
ทีซีทีซีเลย พี่มันบอกของเหลือเหลือน้อยหรือเปล่าของมันอ่ะ
เหลืออยู่ไม่กี่อย่างอ่ะเหลืออยู่เหลืออยู่ไม่กี่อย่าง
<laughs>
เก็บรถทีซีได้ป่าวะ
ได้ได้ได้เก็บรถซ้ายพี่
แล้วเบิกได้ปะ
เบิกได้นี่ไงเบิกข้างหลัง
กูอยากขี่ฮอว่ะโดนใบปะ
เหมือนผมกลายเป็นเจ้าของฟอร์มอะมันได้หมดเลยอะ
ใช่เหรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอแป๊บ
เคนซี่
ใช่มันเหมือนมันเหมือนว่าขึ้นไปแบบฟอร์มอะ มันขึ้นแบบว่าเหมือนเขาเป็นเจ้าของอะ edit อะ
ผมทองผมทองพี่ต๊อดผมทอง ดูหน้าหน้าผม
ไหน
อือฮึ
นี่นี่นี่หน้าผมนี่ก่อน
ทีซีเหรอไม่เอา ถามก่อน
อ่ะเดี๋ยวคนคนคนเดี๋ยวคนเนี่ยคุยกันนี่แหละ
เจ เค ติดต่ออะไรไหมครับ
อืม
ครับ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับอยากถามมาถามให้ชัวร์ครับว่าคน ไอ ไอบาร์บีบีบีคิวอะครับเฮ้ยชื่อแก๊งอะไรนะ บีบี
เอ่อ
เออ
คิว
บี บี ซี ครับ
อ๋อ บี บีซีเขามี
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
protect ไหมครับเนี่ย
มี protect ไหมเหรอเดี๋ยวดูให้
ใช่ครับ
ไอ้ บี บี ซี ได้โปร protect ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ได้ไหม บี บี ซี
<laughs>
ไม่ได้
โอโอเคครับได้ครับขอบคุณครับได้ครับได้ครับ
ครับ
ของครับเฮีย ผมย่างแบบมากินครับ
<laughs>
<laughs>
กำลังหมัก กำลังหมัก
ได้ได้ปาปาปาเจอกันหลังเลยน้อง
พี่กำลังดีพี่
เฮ้ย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  เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮียกูไปกดผิดไปกดผิดกูจะกดลงแม่งไปไปไปกดขึ้นอีกวะ โทษครับ ชนะเนี่ยคนชนะแม่งต้องหวาดระแวงคนแพ้อะเนาะ แม่งหวาดระแวงจริงๆนะเว้ยมันเป็นแบบว่า เป็นอะไรที่แบบหวาดระแวงอะ มึงเข้าใจคำว่าหวาดระแวงไหม